สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 24 วันจันทร์เดือน 4 เดือนเมษายน 2566 มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยตามเคยจ้าสำหรับผลของวันศุกร์วันที่ 21 ที่ผ่านมาจ้ะแนวทางของเฮาปังหรือบ่ปังหลุดตัวใดเข้าตัวใดก็ต้องรอสรุปผลอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับผลของวันที่ 21 รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 8 กับ 2 ผลของรอบเช้าจะบนออก 8 2 4 โอ้โห 2 4แอดจอยจับคู่พลาดไปเนาะจะจับคู่ให้ 2 1 2 3 2 5 2 7 2 8 เข้ามา 2 4โอ้โหอันนี้ถามาแบบเต็มๆนี่จับ 3 ตัวบนได้เลยเนาะเด่น 8 วิ่งรูด 8 ของเฮามาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าเด่น 2 วิ่งรูด 2 มาเนาะจ้ะสำหรับไซส์วิ่งไซส์รูดของเฮาตรงๆ 2 4 จับคู่พลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหถ้ามี 2 4 ถือว่าจับ 3 ตัวบนได้เลยเนาะเด่น 8 เด่น 8 วิ่งรูด 8 อยู่รอบบ่าย เด่น 8 รูด 8 อยู่ในหลักร้อยเนาะจ้ะจับคู่พลาดไปเนาะจ้ะ2ตัวล่างออกเบิ่น3 3หลุดไปเนาะสำหรับรอบบ่าย 7 กับ 6 วิ่งลูดผลของรอบบ่ายบนออก 4 3 7 3 7ก็จับคู่เข้าไปที่ 7 3เด้อจ้ารอบบ่ายจะถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปอยู่เนาะเด่น 7 วิ่งลูด 7 มาเด้อจ้าล่างออก 2 0 2 0 นี่พลาดไปเนาะ20 เด่น 2 วิ่งรูด 2 นี่ให้รอบเช้ามาออกในรอบบ่ายอีกเนาะจะสำหรับคู่เด่นของเฮาเนาะจะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้าถ้านำมารูดเป็นของรอบเช้าด้วยเนาะสายวิ่งสายรูดของเฮาก็เต็มๆคาราเบลสำหรับนิเคอิของวันที่ 21 วันศุกร์กะยินดีกับ FC ติดตามแนวทางกับแอดจอยด้วยเนาะจะสำหรับสายหุ้นของเฮากะถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปเนาะหุ้นห่างเซ็งก็ถือว่าปังอยู่เนาะจ้ะวันที่ 21 วันศุกร์เนาะจ้ะเดี๋ยวมาตามต่อรุ่นต่อกับวันที่ 24 วันจันทร์กันเลยจ้ะสำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายก่อนสิไปรับชมเนาะจ้ะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้ะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดทุกวันผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 9 8สำหรับรอบเช้าจ้าเด่น 9 วิ่งรูด 9 มี 92 94 97 93 90 เด่น8วิ่งรูด8มี82 83 84 87 89สำหรับ รอบบ่าย5กับ4วิ่งรูดจ้าสำหรับคู่เด่นของเฮาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายเนาะจ้าสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาเนาะ ลองดู เด่น5วิ่งรูด5มี52 58 53 57 50เด่น4วิ่งรูด4 48 45 40 43 47จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่48กับ47 53 53กับ57 82 89 93 94รุ่นต่อตามต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่24นอกจากแนวทางของเฮาสีปังหรือบ่ปังสีมาต่อหรือบ่มาต่อสีเดินต่อหรือบ่เดินต่ออันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆปังๆกันรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าแนวทางเข้าแอดจอยก็มีความสุขแต่ถ้ามื้อใดแนวทางหลุดอันนี้แอดจอยก็เศร้าคือกันเนาะ ก็ตามนี้เนาะจากชีวิตของแอดจะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า